1 2 3 4โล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 สวัสดีครับเอาข้างหลังก่อนมาเลย โอ้
อะไร
เปิดรายการก่อน
ฮะ
เปิดรายการก่อน
เฮ้ยโอ้โหยิงเข้าเหมือนรายการทีวีเลยนะเนี่ยเรา เปิดมาด้วยล่องแม่ปิงแล้ว มาตอนนี้ก็อยู่กับรายการเกาแต๊ส บรรยากาศเย็นๆอย่างนี้นะฮะตอนนี้ก็ 5:08 น.แล้วนะครับผมสำหรับที่นี่จังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้เราอยู่กันที่
นะ โป่งน้อยโฮมสเตย์
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่แหละใช่แหละ
ใช่แหละก็คือเป็นที่พัก
อ่า
ในจังหวัดเชียงใหม่เนาะที่แบบไม่ไกลจากตัวเมืองเลย
ใช่ถ้ามาจากในเมืองเนี่ยมาทางไหนได้บ้าง
ก็ นิมมานไง คันคลองเนี่ย
ก็คือมาตามทางเลย
ก็พักได้ประมาณ4คนเนาะมันมี2ชั้นนะครับผมข้างล่างก็จะมีห้องนอนห้องน้ำห้องครัวก็มีนะครับผมส่วน
ใช่ คือที่พักเนี่ยแบบเก๋ๆเลย
เก๋ๆ
เก๋ๆพัก
ถ่ายรูปมุมไหนก็เก๋ๆ
ใช่พักได้หลายคนด้วย
ใช่ นะครับผมชั้น2ก็มีนะครับผมเป็นห้องนอนเหมือนกันเนาะแล้วก็มันจะมีโซนที่มันเป็นตาข่ายอ่ะไม่รู้ว่าทีมงานถ่ายมาหรือเปล่านะครับ
ใช่ อ่า
<laughs> ก็
ก็วันเนี้ยเราอยู่กัน <laughs> ก็ทำอาหารกันที่นี่แล้ววันเนี้ยวัตถุดิบหลักของเราก็คืออะไรฮะ
หอยนางรมเนี่ยเราจะเอามาทำเป็นหอยนางรมทรงเครื่องแล้วถือทำไมเนี่ย
เก็บเก็บเก็บ
ไม่เป็นไรถือเป็นพอไว้แก้เขินแก้เขิน
เอาแก้เขิน
แล้วก็จะมีหอยเชลล์ฮอกไกโดเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นแบบหอยเชลล์ฮอกไกโดมาล่า
อ่า
ทำเลยไหม
เดี๋ยวก่อนวัตถุดิบพวกเนี้ยเอามาจากไหน
มาเหรอเข้าเลยเหรอ
ใช่ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลยเหรอ TK Interfood เฮ้ยพูดอยู่อย่าดีดิก็วัตถุดิบที่เราเอามาใช้ในวันนี้นะครับผมก็มาจากTK
อ๋อ
Interfood นะครับผม
อ่า
คือโลโก้
support เราตั้งแต่
คลิป
คลิปที่แล้ว
ที่แล้วมันเป็นอะไรนะเทมากิ
เทมากิ
2เทปแล้ว
ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับผมครับ
นี่ ผมครับไปทำเลยไหม
ทำเลยทำเลย
ตอนนี้ก็เตรียมวัตถุดิบแล้ว
เมนูแรกที่เราจะทำคือหอยนางรมทรงเครื่อง
หอยนางรมทรงเครื่องก็คือมีหอยนางรมนะครับผมแล้วก็จะมีมะนาวนะครับผมอุนินะครับผมคือไข่หอยเม่นเนาะ
ใช่
แล้วก็มีไข่ปลาแซลมอนแล้วก็มีปลาหมึกวาซาบิหั่นเลยแล้วกัน
หั่นเลย
หั่นเลยนะ
จัดเลยจัดเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
หั่นเลยนะหั่นเลยนะ
หนึ่งสองสาม
เจ้ายิงเหรอ
เอาเลยเอาเลย เฮ้ยเป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
หั่นนิ้ว
โอ้
ไม่ได้เหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วหนึ่งตับ
<laughs>
ต่อไปเป็นต้นหอมนะครับผม จิ้งจกเหรอหรือหมา
ตื่นเต้นไงตื่นเต้นไง
อ๋อโอเค
เคยซอยไหมครับ
ซอยต้นหอมเลยครับ
ครับซอยต้นหอมครับ
อ่าตึ๊ดตึ๊ด
ปกติซอยหอมซอยยังไงครับ เดี๋ยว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 
เจ้าใช่ไหม ไอ้นี่ก็นั่งเงียบเลยไม่ชงอะไรเลยสักอย่าง
ซอยเบาทำไงนะครับซอยปกติเขาแบบซอยปกติ
มึงเข้ามาเลยไหม ไปออกไปเลยสิ ไปเลย
อันนี้คือหอยนางรมที่เราล้างมาแล้ว
ใช่
เห็นไหมนะ
เต็มฝ่ามือเลย
หอยเหรอ
ก็หอยสิเออเต็มโอ่งเลย
ต่อไปก็บีบมะนาวไงมันต้องอย่างนี้นะครับผมวิธีบีบก็ต้องบีบรับกล้องนะฮะ
จะเห็นไหมนะ
น้ำมะนาวกระเด็นเข้าตา เป็นไร
หึ
เป็นไร
หอยเข้าตา
โอ้ยไปไม่ถูกเลยเนี่ย
เครียดวะกองนี้คนเครียดเลย เรียบร้อยนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมหน้าตาก็ยัง
ก็รูปร่าง
ใครมาเดินลัดหลังกล้องเนี่ย
หอยนางรมที่กินต้องกินรอบเดียวเข้าปากเป็นรอบเดียวเลยครับ
เออ
สดชื่น นี่คืออะไรคิด
ง่ายยังอยู่เต็มปากอยู่เลย
อ๋อผมหมดแล้วอ่ะคือกินไปปุ๊บกลืนลงไปเลย
ไม่เคี้ยวเลย
ไม่เคี้ยวเลย
กินง่ายขนาดนั้น
ใช่ แต่ผมเสริมอีกนิดนึงถ้าใส่มะนาวเนี่ย เยอะกว่านี้นิดนึง
ใส่ดิ
โอ้ อ๋อแบบ ทีหลังไงใช่ไหม
คือดีอ่ะลงตัวหมดเลยอ่ะที่เราเอามาเป็นวัตถุดิบ
ไปเมนูต่อไปกันเลยฮะ
เป็นหอยเชลล์ฮอกไกโดมาล่าเดี๋ยวเราจะเสียบไม้แล้วขึ้นย่างตรงนี้เคยไหมเคยย่างหอยเชลล์ฮอกไกโดไหม
ไม่เคยครับ จะเอาอะไรกับผมอีก
คุณมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหอยเชลล์ฮอกไกโดไหมฮะ
คือหอยเชลล์ฮอกไกโดเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าฮอกไกโดก็มาจากประเทศญี่ปุ่นแค่นั้นแหละ หอมมากเลยเฮีย
หอยเชลล์เหรอ
ไม่ข้างบ้านเนี่ย
โอ้
ทำอะไรกินไม่รู้เนี่ย หอมเลยเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะโต๊ะสองกี่ไม้ฮะโต๊ะสองกี่ไม้
ทำขายเลยเหรอ
ทำขายเลยจะบอกเลยนะครับว่าถ้าผมทำอร่อยเนี่ยผมจะทำขายเลยกับเฮียอานะ
หอยเชลล์เหรอ
ใช่ คุณจะมาเล่นทุกอย่างไม่ได้นะ เราก็จะย่างไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะมาทาหม่าล่าใช่ไหมเฮียเริ่มมีกลิ่นหอยมาแล้วอ่ะ
ก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง
กลิ่นหอยเป็นยังไงเฮีย คุณเล่นผมเยอะอะ
ก็ต้องเปลี่ยนสถานที่กันหน่อยเนาะเพราะว่า
แดดร่มลมตกแหละ
เพราะว่าที่โป่งน้อยโฮมสเตย์เนี่ยเขานั่งได้หลายที่
ใช่
เราก็เลยแบบทดลองนั่งที่อื่นบ้าง <laughs> น่าจะใช่
ใช่ใช่ใช่เสร็จกันไปที่เรียบร้อยแล้ว หอมมากเลยนะครับนี่
กลิ่นหอมมาก
หอมจัดเลยอ่ะ เฮ้ย
เด้งอ่ะ
อร่อย
เด้งมาก
อร่อยจริง
เด้งจัด
ตามจะให้ชิมจะให้ชิมนี่นะฮะเทปที่แล้วบางคนอาจจะคิดถึงตามนะฮะเทปนี้เขาก็แบบมาแจมนิดนึง อ่า
อืม
เด้งดีหนึบหนึบมาก
ดีจริงดีจริง
ดี คำใหญ่ด้วย
ไป ไปแค่นี้แหละพอแค่นี้แหละไป
รสชาติดีหอม
อร่อยครับอร่อยจริงครับ
อ่า
มีเซงอินเดอะฟู้ด
<laughs> ทำง่ายมากเสียบไม้แล้วขึ้นย่างสามารถเอาไปกินกับเพื่อนๆหรือว่าครอบครัวก็ได้
ทำไงมาก สั่งเลย
สั่งเลยไหม
สั่งได้ทางไหนบ้าง
เฮ้ยเขาก็มีช่องทางของเขาอย่างเช่น Facebook
อ๋อ Facebook นะฮะ
นะครับผมก็พิมพ์ไปเลยเนาะก็ TK Interfood นะครับผมส่วนเว็บไซต์ก็เป็น
ใช่
tkinterfood เหมือนกัน
tkinterfood.com นะฮะ
หรือว่าจะเป็น Line
Line ก็
TK Interfood เหมือนกันเนี่ยง่ายดายจดจำง่ายนะครับผมคือเขาเนี่ยจัดจำหน่ายบริการส่งด้วยนะครับผมส่งทั่วแบบทั้งประเทศไทยเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแช่แข็งหรือว่าอาหารทะเลวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นผลิตภัณฑ์สุขภาพแล้วก็เครื่องดื่มก็คือทีเดียวเลยคือเขาส่งไวมากด้วยอย่างที่เชียงใหม่เนี่ยคือเขาส่ง3รอบเลยนะต่อวันแต่ว่าแบบเวลาจะออเดอร์เนี่ยแนะนำให้ออเดอร์ก่อนล่วงหน้า1วันถ้าสั่งซื้อ500
tkinterfood เหมือนกันนะฮะ อืม อาหารสด
บาทขึ้นไปเนี่ยส่งฟรี
อ่า
ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับสถานที่อย่างนี้เนาะโป่งน้อยโฮมสเตย์นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปได้
อ่า เราเจอกันอีกแล้วนะวาซาบิ
ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้นะผมประมาณนี้ครับผม
กินนี้ปุ๊บตามหอยเชลล์เข้าไปเลย
พร้อมแล้วก็จัดเลยครับ <laughs> เอาอีกแล้ว โอ้โหน้ำหูน้ำตาไหลเลยก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับช่องเกาแต๊สนะครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาทำอาหารอะไรก็ฝากติดตามด้วยละกันนะครับผมก็เป็นการทำอาหารแบบชิวๆอย่างนี้แหละทุก
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยจนน้ำตาไหล
ใช่ อร่อย
<laughs> บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ